Prisoner เก้าสี่ห้าครับหนึ่งเก้าสี่ห้า
Yes sir สวัสดีครับผม <laughs> พบกับผมอีกครั้ง Whatta Fak Cash and Review นะ วันนี้มากันสามคนผมคุณพี่น้องเป้เสียหายดิ
สวัสดีครับผมเบเป้ครับ
อืมอ้วงไหวหน่อย
เดี๋ยวอ่อยไปแล้วเนี่ย
อืม เสียงเสียง
ครับ
เสียงตกไป เสียงตกไป <laughs> โดนด่ามานะ น้องเป้คุณคุณผู้ชมอ่ะ ต้องเล่นเกมเร็วแล้วว่ะ เลทไม่มีเนี่ย
อย่าไปเครียดอย่าไปวิตก
ฝั่งผมอยู่ฝั่งลีเจียนนะ
มันจะทำให้ทีมหดหู่
โป่งไงฝั่งผมอยู่ฝั่งเฮลบอลนะมีเพซเนอร์หกสี่เก้าเทมเพลนะมามิดอพาราไซแล้วเฮมเมอร์สตอมส่วนฝั่งลีเจียนมีไวโซมูนควีนมังกี้มูลาและก็เอ็มพรัตนะ
หกสี่เก้ามาจากไหนวะมันเก้าสี่ห้าไม่ใช่เหรอ
เก้าสี่ห้าชิบหายแล้วไงมึน
แล้วมันอะไรด้วย
ตืบเลยตืบเลยกูตืบเลย
โคตรคือเก่าเลย
มาร์ค
แค่กลางอ่ะ
รู้จักมาร์ครู้ไหมมาร์ค พี่คิว คิวคิวคิว สวยป้อมยิงดิวะ ป้อมเฮีย
ได้นะเนี่ยไล่ไปดิ skill รอบสองอ่ะ
มีดิห้าวิโอ้
โอ้มันแดกแล้วว่ะ
ไม่ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้มันแดกยาแล้ว
ไอ้เหี้ยป้อมแม่ง ไอ้ที่หนึ่งคุณผู้ชม ป้อมส้นตีนนะ พี่ลาพี่ ไอ้ลาพี่ อืมมีอะไรอีกวะ
อะไรต้องเอาสองตัวเว้ยน้องพับขอสอง
ขอสองดิ
ขอสองต่อให้สอง
วนวนว่าวนว่า เอาดิเอาดิหมาหมาปลาหวานอะปลาหวานอะปลาหวาน
น้องพับขอสอง
นาทีสามครึ่ง เฮ้ยมึง บนหนึ่งนะสองละ พี่อยู่ป่ะกูจะลากเขาป้อมเนี่ย เอาละดิ อืมติดอยู่ ไอ้เหี้ยทีนึง ทีนึง สวยว่ะ อะไรมึงไอ้ล้างสักถีบสักถีบดิไม่มีแล้วว่ะมึงตามไปได้ปะ
ดิ ได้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 
สวยสวยสวยอือไม่ติด เฮ้ยมันเดินเข้าป่าไว้มันเดินเข้าป่าไว้
ได้ได้
ไอ้เคียมันจะ
ทำ
สไลด์ลงมาน่ะสาดเอ้ย
ได้
กูมีมานานะไอ้เป้โอ้
ไอ้เป้อยู่ไหนวะเมื่อกี้อยู่
ผีจัดการดิ หัวใจมึง ติดปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงอีกทีนึง เฮ้ยอีกทีนึง เออมันต้องอย่างนั้นไอ้สัสแม่พ่อตายไอ้เหี้ยไอ้ดีห้าครึ่งนะ เอ้ยกูดิ
เอาดิเราดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยมัน
มาเนี่ยติดแล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ย สวยวะ เป้ทีนึงเออสวย ไอ้ล้าดิ
เอา
ชิบหายป้อมยิงกูอย่าบังเฮ้ย
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ทาทาทาอะไรกัน มีรีมานะไหมหลัก
สามวิ
สองวิ โอ้ย
โอ้ใครมาวะ
โอ้ยเคไอ้เคลิงมาพี่ยิงยิงใส่กูหน่อย สวยว่ะเค ขอบใจมากเพื่อนมีแล้วกู
สี่ศูนย์ไม่บอก
เอาเต้ตายอ่ะ
ไอ้เจ็ดนะฮะ ได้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 ไปสองตัวลาก็ตาย บนหายหมดนะครับ มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวกูจะลาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูเนี่ย เนี่ยติดด้วยเนี่ย ตับอื
Homicidal!
มไตนะอีมูนยังเกิดแล้วมึงเอารีมานะให้พี่เลยเป้ ไม่มีมี เท้าเลย เท้าเดี๋ยวไปล่างเลยเดี๋ยวไปล่างเลยเดี๋ยวแฮมเมอร์มาบนเลยเปลี่ยนเลยฮะ
The Hellborn have destroyed a Legion.
สวย
One of your structures is under attack.
Tower. หนีพี่หน่อยดิ สวย มามาใครจะฟาร์มบนมาบนเลยเดี๋ยวผมจะไปล่างละเอาป้อมต่อ สิบวิว่ะกูไปไม่ได้เขียนจัดการดิ สวย ต้องอย่างงั้น สิบวิว่ะ ไอ้ล้างรอดมาน่ะสิบเมตรสุดท้ายว่ายังไงครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ลาวิ่งไปอื มีปลาวานตามมานะติดหลักสไลด์สติโกตายไปแล้วนะครับสุดยอดมาก เอาหน้าเอ็มแพดอะเอ็มแพด เออปิดเฮ้ยมึงเดินทะลุมาทำไมเนี่ย
Big Bear!
มึงปิดมึงเดินทะลุมาทำไมเอ็ม อี เอ็ม เคมึง ติดแล้ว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 เร็ว
D.
ตีสวยว่ะ
เร็ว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 
ไม่มีใครอยู่ว่ะ
วาร์ปกันลืมวาร์ปกันลืม
เชี่ยไง เฮ้ยไอ้นั่นหน่อย ไอ้ผีไม่มีใครอยู่กับมึงนะเว้ย
ทีทีทีแมนตีตายเนี่ย
สไลด์ได้ปะ สวยว่ะมีเลย
ตัว
อันนี้สิบครึ่งนะสี่ต่อสิบเอ็ด
โอ้ยต้องตายตัวเอง
รอดไปกู
ทิ้งบอกอ่ะ
โอ้ตัวบางๆล้วนๆเอ้า
ตันเลยลูกตันเลยลูก
ตัวบางๆอ่ะนะไม่เอาตัวบางๆก่อน
นี่ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย
สวยนี่
Macho!
อื
Savage! Ooh, fabulous!
ม
Can't touch this!
อีกทีดิอีกทีนึง สวย
อืม
จีโน่บอกว่า เฮ้ลิงมา
Yay!
จริงเหรอ
ชิววิ่งมาอะไรสัตว์สามร้อยเมตรสุดท้ายว่ายังไงครับจังหวะนี้กดกดมาเชียวมา
พี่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  เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาไป
โอ้ สัตว์เอ้ย เฮ้ย
ฟักพี่ฟัก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป้เห็นมูลปะมีอันตีปะ
มีมีมีลากมาดิ
พีไหน
นี่อ่ะ
เย็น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  ที่กำลังเดินแป๊บ
One of your structures is under attack.
นึง เอาถึงละ
ไม่ติดดิกู ถวยวะไอ้ลาไม่ไปติดวะ ลากไม่โดนแถวบ้านเรียกลาก ว่าว
Can't touch this.
บีแล้ววะได้แล้ววะ หรือว่าจะต่อวะ
ต่อยหมีก็ได้
เอาหมีดิ
อืม
อืมได้แล้วน่ะติดแล้วน่ะ
ได้หมีต้องได้อะ
ติดแล้วน่ะ ติดแล้วน่ะ ไอ้บูบูมันเรียกอีบีบี้มาดิเสร็จ ป้อมกลางเหี้ยใช่ไหมฮะเฮ้ยไปกลางต่อเลย
พี่พี่ช่วยเอาคลิปนี้หน่อยสิ
ไอ้เหี้ยป้อมโคตรโง่เลยสัส
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แม่งยิงคีบอ่ะ กูไม่มีมานาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้ร้ายละ
หืม
ร้ายละ
เร็วสักอย่างเร็วเร็วเร็วพี่พี่
ทำอะไรไม่ได้มึง
โกนกมาว่ะเฮ้ยดูดิกูต้องบังคับนกก่อน
พี่พี่เห็นนกสำคัญกว่าฉันใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง
อือหือกูสารติไม่ปล่อยกูเก็บวะ
มันตายเกินไหมได้เหรอนกตายเกินไหมไปได้เหรอ
วิ่งตันก่อนได้ไหมเฮีย
เออมิงไปตันได้ปะ
มาละ
เออเอาดิ โอ้ยสัตว์ไม่ได้วะ
โว้ เอาเร็วๆ
เดี๋ยวเอาตีเลย เอาตีเลย โอ้
เอา เฮ้ยอะไรวะ
อะไรมึงวะกูถามมึงนี่แหละอะไรมึงวะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
ต้องถามมึงนี่แหละ
เดี๋ยวก่อนเปิดก้อนหาสามแล้วเปิดมาก้อนหาสองอ่ะอันตี้เฟียวอ่ะ
ตีหายอ่ะเฮ้ ในทำอะไรของมึงวะเนี่ย
นั่นแหละอะไรของผมน่ะ
อ้าว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
สาดตัวแล้วกู สาดต่อได้ปะ อืมอีมูนไอ้ลิง ไอ้ยัง คนไฟแต่กูเด้งอใส่กูเด้โอ้ยทักสิบ ทักสิบฆ่ามันฆ่ามันเลยเฟด
สวย
เล่นกับลูกน้อง
One of your structures is under
ฮะบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
attack.
เล่นกับลูกน้องฮะ
ไอ้พีไอ้เป้มึงดูพี่มึงก่อนไอ้สัตว์ บีด้วย
มานะพี่
บีเลยนะสตันดิสตันนะบีเลย เฮ้ยบีเยอะไอ้สัตว์ติดส้นตีนไอ้มึง <laughs> หนืดไอ้สัตว์นี่
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้ใหญ่ตัวนี้มาเก็บอ้าว
ไอ้ตัวเกียนไอ้สัตว์เอาเอาดูมันอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
เอาเข้า
เฮ้ยมุงก็ช่วยมันดิ
กูอยู่หลังนู่น เบี้ยเบี้ยเบี้ย มึงมันลุงลังไอ้
เนี่ยมีผีเล่นปะสายนี่นะ
ตอนเช้ามึงเล่นกับกูก็ดีไอ้เหี้ยเรากูเล่นเซฟก็ดีอยู่อะ
One of your structures is under attack.
สีน้ำตาลไอ้สีม่วง ไหวไหม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไหนก็แต่ เดี๋ยวเรามันวาร์ปมาไปอย่าวาร์ปมาเปล่าไม่รู้นะ ไอ้บูบูบีบีอยู่นี่นี่วะ ติดแล้วติดแล้วติดแล้วนะติดแล้วนะ อือหือ อือหือสวยดูมึง ulti ตัวเดียวดิ
ฮะอยู่ตัวเดียว
ulti ตัวที่กู ulti แล้วนะ
บางกี่จะว่าม้าเตอะ
ว้าวเหี้ย
เลยดักหน้าน่ะ
The Hellborn have
มันเป็นแผนอย่างหนึ่ง
ว้าว
destroyed a
หัวอย่างอ่ะ
เหี้ยมึงดูดิ
Legion tower.
เฮ้ยวัวต่อดิ
โอ้
Double tap.
โอ้สี่ห้าสู้ไม่ได้ไม่ใช่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิโอ้โหแล้วไปเอา ไม่มีใครจะช่วยกูเลยเหรอ สักคนเถอะ
สวย
Too easy.
ไอ้มีอะไรปะ
Vengeance is sweet.
มีอะไรอย่างวะมีอะไรอย่างวะ มีอะไรอย่างวะไอ้สัส สวยพอเลย
เงา
อันติมึงน่ะ เฟลที่มึงแหละเพ่เฟลที่ใครอ่ะ ลิงมาหลังนุ่นวาบหลังนุ่น
ว่าหายว่านาน
นะนาทียี่สิบหกนะครับสกอร์ยี่สิบเก้าสิบแปดนะจะชนะเปล่าไม่รู้นะในวันนี้ มาน่ะได้นะ เดินกลับไปเลย
เอาละเอาละ เอาทำไมนกก็มี
กันนั่นแหละเดินกลับมาเลยไง
บูโบ้ใช่ป่ะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมีก่อนรอรอเทมเพจก่อนรอเทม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 ก่อน โอ้วีก่อนวีก่อนรอเทมก่อน
บวกก่อนได้ปะก่อนได้ปะ
อ๋อชิบหายแล้วไง
อ้าวมึง มึงถึงแล้วเหรอเออ
ไอ้เฮียติดแล้วแหละ
ดูลิงให้ได้เฮียตัวอื่นช่างแม่ง
ไอ้เฮีย
ไปปะ
เดี๋ยวดิอันตีดิเข้ามาดิดิ สวย อีโบไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์อือยังดีดหนีอีกนะสวยวะ สวยวะ มันต่อดิอือแต่ละ คนนี่แม่ง
Who's on top now?
เราเรียกพี่ไอ้เหี้ยกูก็ว่ามึงก็ว่าไอ้สัตว์ ติดไอ้เหี้ยเอากูออกไป
ไม่หมด
เอากูออกไป โว้ยเอ้ยอันนี้สามสิบสามครึ่งนะ แต่ละคนนี่มัน <laughs> ว่าวแดกอะ ไอ้เหี้ย ยาวไป
ดานี้เป็นตาที่พีคิวเดสกูชัด
ไอ้คิวได้จะได้
เอาวะต่อไป เอามูลาคนเดียวอะมา
ถ้าใครได้คิวได้จะมีพีไง
สีน้ำเงินใครวะลิงเหรอไอ้ลิงไม่น่าเกิดเร็วนะ มึงมึงมึง
ลิงสีม่วงลิงสีม่วง
บิง บิงบิงบิงเข้าไปบิงบิงเข้าไปแช่ดิ
ๆลิงสามสีเนี่ย
ไอ้สัส แม่งเฉียว
ไม่ว่าเว้ยไม่เอาอย่างมึงเว้ยผมบอก
เอาต่อดิมีปะ ไอ้เหี้ยถูให้กูช่วยหน่อย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อยากมานักไอ้แม่ไอ้เหี้ยนี่
เฮียไปได้น้อง
อยากมาใช่ไหมไอ้สัตว์เย้มึง
Like O M G.
อ่อนพอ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 
ไม่ไม่ได้ป้อมเหรอ
ตัวไอ้บวกเด้อมาช่วยตี
เฮ้ยความผิดพลาดความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเนี่ย
ไปบวกบ่ได้ป้อมอีหว่ามี damage ซะหน่อยแฮมเมอร์แม่ตาย
คีบยิงเนาะ
แค่พี่ได้เมย์และแฮมเมอร์อันกัน
อีมันสามตัวแทงป้อมตายไป แล้ว
One of your structures is under attack.
บ้ามนี่ความสามารถน้อยไง
โคตรไรค่าคีบกัน
อ่ะบอกป้อมอ่ะไหนไหนก็ได้ไว้
ก็มีฟักนั่นแหละ
ความสุขส่วนตัวบ้าเอาต่อ เทมเพลตร้อนตีเทมเพลตเดี๋ยวออกข้างล่างต่อครับเมื่อกี้โทษที
ออล่างต่ออล่างต่อ
ป่ะอาติมาหมดแล้วมา เก็บอีเทมก่อนนี่
เออ
เอ็ม มาล่างต่อเลยครับมาเล่นเดี๋ยวแม่งอย่าแพ้เลยมูลสิบหกนั่นแหละ เดี๋ยวไม่ได้เทมเนี่ยลำบากไม่ใช่หรอก
เออมันของมูลกับมังกี้อยู่ในเดือนกันน่ะ
เออสีฟ้าเดินมาว่ะ ไอ้เป้มึงโชว์ไอ้สัตว์โอ้โหเคียมาอื้อเลยว่ะเฮ้ยรีบมาดิ เนี่ยเดี๋ยวให้เทมบิงไว้อะ ไอ้เป้ร้อน
เน้นลิงอ่ะเน้นลิงอ่ะตัวอื่นไม่ไม่เป็นไรหรอก
เอาดิเอาดิ ไอ้เป้ ใส่ไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิงทักสิบไอ้ลิงทักสิบ ไอ้เหี้ย มึงรอดอีกเหรอ
มันมีนะเฮีย
เยี่ยมเหรอ
ตามไปตามไปมีบิงมีบิง
ตามไปตามไปมีบิงมีบิง
เอากูโดนอะไรวะหมีสัตว์เออหมีม็อกเตี้ย
กูโดนอะไรวะหมีสัตว์เออหมีม็อก
ไอ้เหี้ยหมีม็อกแม่งฆ่าหมีฆ่าหมี
ไปเคี้ยไหนมึงจะไปเคี้ยไหนล่ะ เคี้ยไหนล่ะออกเลยมะ
น้องอ่อน
โอ้โหมาไฟกู
โอ้โหที่จริงได้มังกี้แล้วเนี่ยหมีแม่งม็อกเดินมาไอ้สัตว์บิงกู
เออ เจ็ดเคพอง ไอ้ลิงเติมเลือดมานี่หนาวเลยนะแต่ไม่มีมีสิ่งไงไม่น่ากลัวเท่าไหร่
โอ้โหสี่ห้าเอาไงอันตีไม่มี
อันติก็ไม่มีนะ ไม่น่าเสี่ยงอะให้เมอร์จะตายว่า ว่าไงบีกันไหมบีกันดีกว่า
เกินแล้วว่ะพอพอ
บีกันดีกว่าบีกันดีกว่าได้ละคุ้มละคุ้มละปล่อยกัน
เอียงเอียง
รอเทมอะรอเทมอีกรอบ
เอาคลองปะเอาคลองปะ รอออกมารอออกมา
เคี้ยมันตามมาว่ะมันตามมาคนเดียวว่ะเอาดิสตันได้ปะ หันสตันได้ปะแทมแฮม เมื่อไอเมื่อตันดิ ไอสัตว์ไปไหนล่ะ ไอสัตว์ไปไหนล่ะไอสัตว์ไปไหนเล่า
Hot streak. Double tap.
ขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
Like O M G.
โทษหมีมาทำไมวะ
เออป่อหมีก็มานะเงาคือ เฮ้ยอย่างเดียวเลย
ไปเหี้ยอะไรละมึง สักทีบ
What a pimp. Triple kill.
มาสักทีบ เอามาสักทีบ
Hellborn wins!
จบไปครับนาทีสามแปดนะฮะสกอร์ยี่สิบห้าต่อสี่สิบหกนะฮะ
เอาป่อหมีไป
เป็นอะไรที่
โอ้แม่เจ้า
เครียดจริงๆเลยนะ <laughs> เสียหายคุณผู้ชมดิ
ครับผมเบเบ้ครับ
สวัสดีครับ พี่
สวัสดีครับ
อืมโหเสียงอ่อยนะไอ้สัสนะฮะสวัสดีครับ
ขอคิวเดทแต่ละคนดู